มาเลยค่ะ ทางด้านของหนุ่มสงกรานต์ส่งน้องปีใหม่ค่ะข้อตกลงในวันที่หย่ากับสาวแอฟทักษอรสงกรานต์ใช้วันละแสนพ่อแม่ส่งไปนิวซีแลนด์ใช้วันละแสนจนพ่อแม่ส่งไปนิวซีแลนด์ค่ะสงกรานต์ตอบส่งค่าเลี้ยงดูให้กับน้องปีใหม่หลังไม่ได้บอกลูกในเรื่องของการแยกทางกับแอฟทักษอรไฮโซหนุ่มที่ทั้งหล่อและหน้าตาดีฐานะเองเนี่ยก็ดีไปด้วยละค่ะไม่ว่าขยับทำอะไรก็โดนจับตามองไปหมดเจ้าของตำแหน่งก็คือเป็น Highly Recommended Property Award 2013 มีหลายเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเขามากๆเลยค่ะเจ้าตัวเป็นหนึ่งคนที่ก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะโดยการชักชวนกันของทางด้านนักปั้นมือทองพี่พจน์อานนท์สงกรานต์เองก็รับงานถ่ายแบบเดินแบบ จากนั้นก็เริ่มขยับมาเป็นพระเอก MV ให้กับศิลปินชื่อดังในยุคนั้นอย่างกันนิกาทราย POP บ้างและเอิญจิรวรรณซึ่งทางด้านของเจ้าตัวก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แฟนคลับรู้จักค่ะและในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนเองชื่นชอบคู่นี้อย่างมากด้วยความที่เจ้าตัวนั้นแต่งงานกันกับด้านของสาวแอฟทักษอรและก็มีบุตรสาวที่น่ารักมากๆคือน้องปีใหม่นั่นเองค่ะแต่งานนี้สงกรานต์เนี่ยพูดเต็มปากเลยนะคะว่าหวานใจก็คือแอฟสุดท้ายแล้วหย่ากันอย่างน่าเสียดายปัจจุบันสงกรานต์คบหาดูใจกับสาวแมทภีรนีย์ในเรื่องค่าใช้จ่ายของบุตรสาวอย่างน้องปีใหม่ก็ส่งเสียเฉพาะของลูกเท่านั้นแต่ได้ตกลงกันในเรื่องของค่าเลี้ยงดูอย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ได้บอกลูกในเรื่องของการแยกทางกันเพราะยังเด็กบอกไปก็คงไม่เข้าใจส่วนในเรื่องแยกกันอยู่เชื่อว่าลูกจะเข้าใจเพราะว่าไลฟ์สไตล์ที่ผ่านมาเป็นแบบนี้อยู่โดยตลอดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ